อยากรู้ไหมเงินเดือนของคุณกู้สินเชื่อซื้อบ้านได้เท่าไหร่ มนุษย์เงินเดือนหรือฟรีแลนซ์หลายคนอาจจะสงสัยว่าเงินเดือนของเรามีโอกาสขอกู้ซื้อบ้านได้เท่าไหร่ วันนี้จะมาบอกวิธีการคำนวณหาวงเงินกู้คร่าวๆกันค่ะ จริงๆ แล้วการคำนวณหาวงเงินสินเชื่อซื้อบ้านสูงสุด จะคิดโดยยึดความสามารถในการชำระหนี้เป็นตัวตั้ง ซึ่งธนาคารส่วนใหญ่จะตั้งเกณฑ์ไว้ที่ไม่เกิน 40% ของรายได้ หลังจากหักหนี้สินอื่นๆ เรียบร้อยแล้วค่ะ โดยสูตรการหาความสามารถในการชำระหนี้ คือการเอาเงินเดือนคูณ 40% ลบด้วยหนี้สินอื่นๆ ที่เรามี เช่น หากคุณมีรายได้ต่อเดือน 20,000 บาท ก็ให้นำ 20,000 คูณด้วย 40% ในกรณีที่ไม่มีหนี้อื่นๆ ก็ให้ใส่ศูนย์ค่ะ เมื่อคำนวณแล้วจะได้ 8,000 ซึ่ง 8,000 นี้ก็คือความสามารถในการชำระหนี้ต่อเดือนค่ะ จากนั้นเราก็จะมาหาวงเงินสินเชื่อสูงสุดที่เรามีโอกาสขอกู้ได้ โดยสูตรนี้ค่ะ เป็นการนำความสามารถในการชำระหนี้คูณด้วย 150 ก็จะได้วงเงินสินเชื่อสูงสุดโดยประมาณ เช่น ถ้าความสามารถในการชำระหนี้คือ 8,000 เมื่อคูณ 150 ก็จะเท่ากับ1,200,000 บาท ซึ่งล้านสองนี่ก็คือวงเงินสินเชื่อสูงสุดโดยประมาณค่ะ แต่จะบอกว่าสูตรการคำนวณที่กล่าวมานี้ เป็นแค่ประมาณการเท่านั้นนะคะ ถ้าอยากรู้ข้อมูลที่ละเอียดกว่านี้ แนะนำให้ปรึกษากับธนาคารที่เราต้องการจะขอกู้ค่ะ